สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้จะ มาทำสุ่ม Random เช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพบกับหัวข้อเขาจะทำยังไงต่อความสัมพันธ์นี้กับคุณคะ เขาจะทำยังไง ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกำลังใจดีๆนะคะ เข้าเรื่องกันเลยเนาะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนำทางนะคะ บอกผ่านไพ่นะคะ เขาจะทำยังไง ต่อความสัมพันธ์ กับคุณนะคะ ไพ่มันสะท้อนกับแสงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอปรับ โอเค อืม ตามหน้าไพ่นะคะ มันเป็น energy ของคนเก่าๆ แฟนเก่า คนในอดีต หรือว่าคนที่เคยมีเรื่องราวดีๆ ผ่านเรื่องราวดีๆด้วยกันมาแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทที่คิดไม่ซื่อนะคะ มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ พลังงานเด่นๆของเขานะคะ จะเป็น ธาตุน้ำนะคะ ผสมธาตุลมนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เขาเป็นคนที่คิดเยอะนะคะ แล้วก็ในบางทีก็เป็นคนที่ใจร้อนนะคะ แบบ แบบนิดนึงนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ร้อนมากนะคะ ใจดีบ้าง แต่ก็เป็นคนที่ตัดสินใจช้าในบางครั้งนะคะ มีความลึกซึ้งแล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็พลังงานเด่นๆของคุณ มันจะเป็นธาตุน้ำนะคะ ธาตุดินนะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นใส่ใจนะคะ รักการดูแลแต่บางครั้งก็มีความลังเลแล้วก็คิดมากนะคะ อืม ตามหน้าไพ่ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ช่วงนี้มันห่างๆรักๆเลิกๆนะคะ แล้วก็แต่ก็ยังมีการที่โหยหาซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขาเขากำลังคิดที่อยากจะ ออกจากความวุ่นวายนะคะ หรือหาทางแก้ไขที่ทำให้ให้เรื่องในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความสบายใจมากขึ้นนะคะ แบบประมาณว่าเออขอเวลาหายใจหน่อยขอถอยออกมาแป๊บนึงนะอะไรอย่างนี้ เขามีความคิดที่อยากจะชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ แต่บางทีก็ก็มีเหตุผลมากเกินไปคิดเยอะเกินไปนะคะอืม อาจจะดูเหมือนห่างๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาพยายามจัดการกับความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ แล้วสำคัญมากๆเลยก็คือเขายังคิดถึงอดีต หรือว่าความรู้สึกดีๆ ความทรงจำดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ ที่เคยผ่านมากับคุณอยู่นะคะ อืม แล้วก็กำลังลังเลใจว่าจะตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อดีกับคุณนะคะ หรือว่าจะเอายังไงต่อดีกับตัวเองนะคะ อ่า คุณและเขานะคะ มันมีความ ความ ความขัดแย้งกันอยู่นะคะ ความคิดไม่ตรงกันนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้พูดกันแบบตรงๆนะคะ แต่ก็มีแต่ความอ่อนโยนให้กันและกันนะคะ แล้วก็มีความที่อยากจะจริงจัง ด้วยกันอยู่นะคะ อืม แล้วก็มีความกระตือรือร้นอยู่ แล้วในบางครั้งเขาก็ แล้วบางครั้งในหัวเขาเนี่ย เขาก็คิดที่อยากจะ เริ่มต้นแบบเร็วๆแบบทันทีตอนนี้เลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ ในอีกมุมหนึ่งก็คือก็ยังประเมินความสัมพันธ์อยู่ว่า อ่า จะเอายังไงกันแน่กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ในขณะที่ คือไพ่มันขึ้นมา มี มีแต่ความลังเลนะคะ แต่ก็อยากต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม ในขณะที่คุณเองเนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ย คุณก็รู้สึกมีความผูกพันนะคะ มีเซนส์ มีสัญชาตญาณ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งคุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ก็สำคัญนะคะ แต่ก็ยังเก็บไว้ อืม เก็บ เก็บไว้ในใจ บางอย่างไม่เปิดเผยออกมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ คุณก็มีความรู้สึกที่ อ่า อยากจะหาทางออก หรือว่าอยากที่จะปรับตัวนะคะ ไม่อยากให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ อ่า คุณก็มีความคิดความทรงจำดีๆอยู่นะคะ เกี่ยวกับเขานะคะ คุณก็ยังไม่ได้ลืมเขานะคะ อ่า คุณก็อยากที่จะดูแลความสัมพันธ์ นะคะ อยากให้ใจนะคะ อยากให้ความรักแบบจริงจังจริงใจนะคะ อ่า ใน ในใจคุณเนี่ย มันมีความคิดถึงอดีต อยู่นะคะ แล้วก็คุณก็คิดว่าถ้ามีโอกาสอะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปในทิศทางที่ดีนะคะ และอยากให้ทุกอย่างมันลงตัวนะคะ ก่อนที่จะเดินหน้าต่อ อ่า เป็นความรู้สึกของคุณนะคะ อ่า แล้วสรุป ลึกๆ ความรู้สึกของเขา เขาจะเอายังไงต่อ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่มีกับคุณ ก็ทำไพ่ค่ะ The Hangman Two of Pentacles สองเหรียญ อืม ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ เขายังไม่ได้รีบมีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนนะคะ แต่ก็ไม่หายไปไหน แค่ขอเวลาจัดการชีวิตแล้วก็อยากที่จะสร้างความมั่นคง ให้อ่า ให้กับตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเดินหน้าจริงจังกับคุณนะคะ อืม อยากมีความมั่นคงยาวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วเนี่ย เขาก็อยากมีความมั่นคงยาวๆ เพื่อให้คุณได้สบายใจนะคะ ทั้งสองฝ่ายเนาะ แล้วก็อยากที่จะจริงจังนะคะ แต่เขาหารู้ไหมว่า คุณน่ะมีความรู้สึกที่เบื่อหน่ายนะคะ ใจคุณมันก็ยังอยากรอก็จริง แต่ลึกๆเนี่ย ในใจจริงลึกๆของคุณก็แอบเบื่อในพฤติกรรมของเขาที่ รักๆเลิกๆนะคะ มีความไม่เข้าใจกันนะคะ คิดช้า ทำช้า ไม่มีความชัดเจนนะคะ ถ้ามีโอกาส ให้เขาเข้ามาหรือกลับมาคุยกันเหมือนเดิมเนี่ย อืม แล้วเขาก็ยังที่จะ ไม่ชัดเจนอยู่ ยังเรื่อยๆแบบนี้อยู่นะคะ คุณก็มองว่างั้นกลับไปรักตัวเองดีกว่า ไม่รอให้เสียเวลาแล้วนะคะ อืม กลับมาดูแลตัวเองดีกว่า กลับมา มุ่งมั่นเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับเงิน การสร้างความมั่นคงให้ตัวเองดีกว่านะคะ คุณก็มีโมเมนต์ที่ เอ่อ มี มีความรู้สึกที่ไม่อยากจะรอ ไม่อยากเสียเวลาอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่ว่าตามหน้าไพ่เนี่ย ถ้าคุณให้โอกาสเขานะคะ หรือว่ากลับมาคุยกัน หรือว่าลองคุยกันใหม่นะคะ มันก็มี ความหวังอยู่นะคะ มีความที่จะพัฒนาต่อไปนะคะ ให้ไปถึงจุดที่มีความสุขได้นะคะ หรือได้เคลียร์ความตึงเครียดในความสัมพันธ์นี้กันมากขึ้นนะคะ ได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ขอแค่คุณสองคนเปิดใจกัน แล้วก็พูด กันแบบตรงไปตรงมานะคะ รู้สึกแบบไหนต้องการอะไรในความสัมพันธ์ คุยกันแบบเปิดอกนะคะ มันก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ กลับมามีความสุขได้นะคะ คุณก็จะหลุดพ้นกับความสัมพันธ์ที่เคยเบื่อหน่ายก่อนหน้านี้นะคะ อืม ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ เป็นความรู้สึก ของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ นะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ